ถึงกับต้องออกมาขยี้ตากันรัวๆเลยนะครับเมื่อล่าสุดนายฮุนมาเน็ตออกมาเปิดเผยว่าสงกรานต์ไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เป็นประเพณีที่มีความคล้ายคลึงกันในแต่ละประเทศเพราะแต่ละประเทศก็มีประเพณีที่เหมือนกันแต่ยังไงซะคำว่าสงกรานต์มันก็คือคำของกัมพูชาแถมประกาศยกใหญ่เลยนะครับว่ากำลังจะเอาสงกรานต์ไปขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกซะอย่างนั้นโอ้โหนี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยไอ้คำว่าสงกรานต์เนี่ยก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันอยู่เลยนะครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสักวันที่5มีนาคมที่ผ่านมาที่กัมพูชามันมีการจัดงานณศูนย์นิทรรศการและการประชุมที่เกาะพีช ก็ไม่แน่ใจว่านะเนี่ยสะกดชื่อเกาะพีชของคนเขมรเขาถูกหรือเปล่านะโดยการจัดงานประชุมในครั้งนี้นะครับมันเป็นการแถลงข่าวอย่างใหญ่โตของนายฮุนมาเน็ตเกี่ยวกับการจัดเทศกาลสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่อลังการที่สุดเท่าที่กัมพูชาเคยจัดมา โดยในรายละเอียดนะครับนายฮุนมาเน็ตเขาบอกว่าในปีนี้อยากให้ทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอทุกๆพื้นที่ของกัมพูชาเนี่ยพยายามจัดงานสงกรานต์ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะที่บริเวณเมืองเสียมเรียบนะครับเพราะจะใช้ชื่อคำว่าอังกอร์สงกรานต์ซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะบอกให้คนทั้งประเทศจัดงานสงกรานต์ แต่เฉพาะที่เมืองเสียมเรียบดันใช้คำว่าอังกอร์สงกรานต์ซะอย่างนั้น ซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็อยากจะให้มีการจัดงานที่เป็นแบบฉบับของกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการสาดน้ำพวกการปะแป้งหรือการละเล่นศิลปะวัฒนธรรมของเขมรโบราณการแต่งตัวของเขมรโบราณอะไรนู่นนี่นั่นก็คือนายฮุนมาเน็ตเนี่ยบอกให้ประชาชนของเขาทุกๆคนออกมาร่วมกิจกรรมการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในครั้งนี้เพียงแต่เขาก็มีเว้นวรรคเอาไว้นิดนึงนะครับว่าเฉพาะที่เมืองเสียมเรียบเท่านั้นที่รัฐบาลจะเป็นผู้จัดงานแต่เมืองอื่นๆเนี่ยอยากจะให้ประชาชนหรือว่าหน่วยงานเอกชนเข้ามาช่วยจัดงานซะอย่างนั้นแม่บอกให้คนอื่นเขาจัดงานแต่ก็ไม่คิดจะลงทุนให้นะครับแถมแค่นั้นไม่พอยังมีการออกมาเล่นใหญ่เล่นโตด้วยว่าปีนี้นี่แหละที่เดี๋ยวกัมพูชาจะเอาคำว่าสงกรานต์ไปขอขึ้นจดทะเบียนกับยูเนสโกแล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจว่าจะผ่านกฎพิจารณาของยูเนสโกเนื่องจากมีหลักฐานที่ถูกแกะสลักเอาไว้อยู่บนกำแพงวัดอังกอร์ว่าคำว่าสงกรานต์เนี่ยมันถูกเขียนอยู่ที่กำแพงวัดตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วอันนี้ก็คือหลักฐานที่เขาจะแนบเอาไปให้กับยูเนสโกพิจารณานะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคราวนี้จะมีพระไปสวดอ้อนวอนให้ยูเนสโก เขาอนุมัติให้เหมือนกับคราวที่แล้วหรือเปล่าอย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะเลิกงานมีการพูดทิ้งท้ายเอาไว้เกี่ยวกับประเด็นคำว่าสงกรานต์ที่ประเทศไทยเนี่ยมักจะบอกว่าเป็นของพวกเขาและกัมพูชาไปลอกมาประเด็นนี้นายฮุนมาเน็ตเขาบอกว่าการละเล่นของแต่ละประเทศเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันแต่คำว่าสงกรานต์มันไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งมันคือความคล้ายคลึงกันของประเพณีซึ่งกัมพูชาก็มีประเพณีนี้เหมือนกันไม่แตกต่างกับประเทศอื่นแต่คำว่าสงกรานต์หรือว่าสังกรานต์ให้ทุกคนพึงทราบเอาไว้ให้จงหนักว่ามันคือชื่อประเพณีของกัมพูชา นายฮุนมาเน็ตเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ประมาณนี้ แน่นอนหลังจากที่มีการเล่นใหญ่เอาไว้แบบนี้นะครับสื่อเขมรก็ลงข่าวกันใหญ่โตในทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเดี๋ยวจะเอาคำว่าสงกรานต์ไปขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก หรือเรื่องที่ว่าในปีนี้กัมพูชาโดยเฉพาะในเมืองเสียมเรียบจะจัดงานสงกรานต์ให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นการโปรโมทประเทศและก็โปรโมทวัฒนธรรมของเขมรโบราณ มันก็เลยทำให้มีคนเขมรหลายต่อหลายคนเนี่ยเป็นร้อยคนเลยก็ว่าได้นะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวทีนี้เราลองไปฟังคอมเมนต์ของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าว่าคนเขมรหลังจากที่ทราบข่าวนี้ พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าการตระหนักถึงประเพณีสงกรานต์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เขมรสมัยโบราณส่งต่อมาให้กับเยาวชนรุ่นหลัง เพราะฉะนั้นเราจะต้องอนุรักษ์และส่งเสริมการละเล่นที่เป็นของกัมพูชาแบบดั้งเดิม อย่านำการละเล่นของต่างประเทศเข้ามาเล่นในกัมพูชา แต่ให้เล่นในแบบฉบับของเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเพณีสงกรานต์ถูกบรรจุอยู่ใน International Heritage List ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นประเพณีที่ถูกยอมรับในต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่มีความสำคัญกับวัฒนธรรมของกัมพูชา การออกมาแถลงข่าวในครั้งนี้ของรัฐบาลแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยในกิจกรรมและวัฒนธรรมของเขมรโบราณ เราชาวเขมรจะต้องแสดงวัฒนธรรมที่ถูกต้องให้กับชาวต่างชาติได้เห็น และสืบสานวัฒนธรรมสงกรานต์นี้ให้คงอยู่ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงกรานต์เป็นประเพณีของเขมรโบราณซึ่งถือว่ามีความหมายและความสำคัญกับกัมพูชา เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์และส่งเสริมเทศกาลนี้ เราจะต้องสนับสนุนสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ต และรัฐบาลกัมพูชา เพราะพวกเขาพยายามที่จะยื่นประเพณีสงกรานต์ของกัมพูชาเป็นมรดกของโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกวันนี้รัฐบาลทำงานหนักเพื่อสร้างผลงานต่างๆและเพื่อพัฒนาประเทศ ในฐานะที่เป็นประชาชนชาวกัมพูชา ขอสนับสนุนทั้งสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตให้เป็นผู้ปกครองประเทศต่อไป และไม่ต้องไปสนใจกับคำวิจารณ์ของสื่อต่างประเทศหรือพวกฝ่ายค้าน เพราะคำวิจารณ์เหล่านั้นมันไม่มีประโยชน์กับประเทศ เบื้องต้นก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ อยากจะบอกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยอวยไส้แตกกันเลยทีเดียว แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าอยากจะเล่าให้กับทุกๆคนฟังกัน คือมันมีสื่ออย่างเดอะกัมพูชาเดลี่นะครับ ซึ่งก็เป็นสื่อของพวกฝ่ายค้าน เขามีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยนะ คือเขาเขียนข่าวเอาไว้ดื้อๆเลยนะครับว่าประเพณีนี้ลอกคนไทยมาทั้งดุน คือเขาบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยอยากจะมีประเพณีที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวได้เหมือนกับที่ประเทศไทยทำได้ ก็เลยพยายามที่จะทำทุกอย่างเดินตามรอยประเทศไทย แต่สิ่งที่ทำเนี่ยมันอาจจะยิ่งทำให้คนกัมพูชานั้นลืมกำพืชของตัวเองหมด ว่าตัวเองนั้นเกิดมาจากไหน และมีวัฒนธรรมดั้งเดิมเป็นแบบใด เขาก็มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้ แน่นอนหลังจากที่มีการเขียนไว้แบบนี้นะครับ โอ้โห ทัวร์คอมเมนต์ก็แห่ไปลงในทันที เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์บางส่วนเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างดีกว่า ว่าเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าการเขียนข่าวแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้ประเทศนั้นเจริญขึ้นแม้แต่นิด ได้โปรดหยุด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคุณถึงต้องทำลายจิตวิญญาณของคนเขมรด้วย สมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตพยายามทำงานหนักเพื่อชาติ แต่สุดท้ายก็โดนโจมตีจากสื่อต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นสื่อที่ไร้มาตรฐานสุดๆชอบโพสต์ข่าวปลอมและยั่วยุให้คนเขมรนั้นแตกแยกกันเอง สิ่งที่สื่อนี้วิเคราะห์เอาไว้ไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่นิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะพวกฝ่ายค้านหันมาร่วมมือกันเพื่อพัฒนาประเทศไม่ใช่กล่าวหาว่าสิ่งของที่เรามีนั้นมันเป็นของคนอื่นมันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าพยายามสร้างข่าวปลอมอย่าพยายามแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนเขมรคุณคิดว่าจะมีสักกี่คนที่เชื่อข่าวของคุณ มันไม่มีใครเชื่ออีกต่อไปแล้วทุกคนรู้ดีว่าสื่อต่างประเทศนั้นไม่ต้องการให้ประเทศกัมพูชานั้นมีการพัฒนา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่คนเขมรเขาออกมาดิ้นกันพล่านนะครับสรุปง่ายๆคือในสายตาของคนเขมรทั้งประเทศเนี่ยพวกเขาก็เชื่อนายฮุนเซนและก็นายฮุนมาเน็ตหมดเลยว่าประเพณีสงกรานต์เนี่ยมันเป็นของเขมรโบราณแท้ๆแล้วก็ดั้งเดิมนะครับแม่ นี่เห็นประเทศไทยเรามีสงกรานต์ in Thailand ก็อยากจะมีอยากจะได้บ้างเหมือนกับเขานะครับแต่ก็ลองยื่นดูกันละกันซึ่งนาก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่า ถึงยื่นไปแล้วเนี่ยถึงจะเอาพระไปสวดอ้อนวอนขอยูเนสโกรับรองยังไงยูเนสโกก็น่าจะปัดตกไปอยู่ดีนะครับเพราะหลักฐานอะไรเนี่ยแทบจะไม่มีส่วนมากหลักฐานที่แนบไปเนี่ยแม่งคือรูปแล้วก็คลิปวิดีโอที่ถ่ายมาจากประเทศไทยล้วนๆ หลักฐานที่มีอย่างเดียวที่ถูกระบุว่าอยู่ในกัมพูชาคือคำว่าสงกรานติที่มันถูกแกะสลักเอาไว้บนกำแพงวัดอังกอร์นั่นแหละซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพิ่งแกะกันมาหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ